สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเริ่มต้นการเขียนนิยายแบบง่ายๆนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นมือใหม่ รับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของหลาย ๆ คนเลยที่ฝันอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองผ่านตัวหนังสือนะคะ ก็คือการเริ่มต้นเขียนนิยายค่ะ เรามีเนื้อหาส่วนหนึ่งมาจากคู่มือเส้นทางนักเขียนนิยาย จากพล็อตสู่ตัวละคร ซึ่งเหมือนเป็นเพื่อนนำทางสำหรับนักเขียนมือใหม่เลยค่ะ ลักษณะข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นข้อความที่กลั่นกรองมาแล้วนะคะ เน้นขั้นตอนพื้นฐานแต่ว่าสำคัญมากๆสำหรับการวางอิฐก้อนแรก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การมาช่วยกันสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเริ่มต้นนี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องการสร้างโครงเรื่อง การปั้นตัวละครให้น่าสนใจ รวมถึงวิธีที่จะทำให้เราเริ่มเขียนได้จริง ๆ นะคะ เราจะมาดูกันว่าคำแนะนำเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง แล้วมีความหมายลึกๆ ซ่อนอยู่อย่างไร เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกล่องความคิดนี้กันเลยดีกว่า จุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดตามคู่มือนี้ก็คือเรื่องของโครงเรื่องหรือพล็อตนั่นเองค่ะ ดูเหมือนว่าทางคู่มือจะแนะนำให้ตั้งหลักด้วยคำถามง่ายๆ ไม่กี่ข้อก่อนนะคะคำถามพวกนั้นก็คือ เรื่องราวของเราเกี่ยวกับอะไร จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใครคือตัวละครเอก แล้วเขาหรือเธอต้องเจอกับอุปสรรคความท้าทายแบบไหน แล้วก็ปลายทางของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ฟังดูเป็น checklist พื้นฐานเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ความเรียบง่ายนี่แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย สิ่งที่น่าสนใจที่คู่มือนี้ชี้ให้เห็นก็คือคำถามเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเสาหลักของเรื่องราวเลยทีเดียว การตอบคำถามเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะคร่าวๆแค่ไหนก็ตามนะครับ มันเหมือนการร่างแผนที่คร่าวๆก่อนออกเดินทางนะครับ มันช่วยกำหนดทิศทาง และก็ที่สำคัญมันช่วยกรองความคิดที่อาจจะแบบว่า ฟุ้งกระจายในช่วงเริ่มต้นให้จับต้องได้มากขึ้น เหมือนมีจุดหมายปลายทางให้เห็นรางๆ
การมีทิศทางที่สำคัญจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นที่อาจจะยังเคว้งๆหน่อย ในคู่มือมีตัวอย่างพล็อตให้ด้วย ซึ่งช่วยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ เด็กสาวคนหนึ่ง ค้นพบว่าเธอสามารถสื่อสารกับวิญญาณ
อืม
ต้องช่วยพวกมันคลี่คลายปริศนาในหมู่บ้าน ก่อนที่วิญญาณจะกลายเป็นปีศาจ ตัวอย่างนี้กระชับ แต่บอกองค์ประกอบสำคัญครบเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่าพล็อตเริ่มต้น ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนจนเกินไป ประเด็นที่คู่มือเน้นก็คือความชัดเจนของแกนหลักมากกว่านะครับ ตัวอย่างนี้มีใคร เด็กสาวทำอะไร สื่อสารกับวิญญาณ แก้ปริศนาทำไม ก่อนวิญญาณกลายเป็นปีศาจซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ส่วนรายละเอียดปลีกย่อย ความลึกของตัวละคร หรือความซับซ้อนของสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย ค่อยๆ เติมเข้าไปทีหลังได้ครับ ในระหว่างเขียนหรือแก้ไข แต่การมีโครงที่แข็งแรงตั้งแต่ต้น มันก็จะช่วยให้ส่วนอื่น ๆ ที่ตามมาไม่สเปะสปะไปนะครับ
อ๋อ เหมือนมีพิมพ์เขียวคร่าวๆ ก่อนเริ่มก่อสร้างใช่นะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอเราเห็นโครงร่างของเรื่องแล้ว สิ่งที่คู่มือพาเราไปต่อ ซึ่งก็เป็นอีกหัวใจหลักเลยของการเล่าเรื่อง ก็คือตัวละครค่ะ ดิฉันว่าต่อให้พล็อตน่าสนใจแค่ไหนนะ ถ้าตัวละครไม่น่าเอาใจช่วย หรือไม่น่าติดตาม เรื่องก็อาจจะไม่สนุกเท่าที่ควร จริงไหมคะ
จริงครับสำคัญมากเลยครับเรื่องตัวละคร
คู่มือนี้แจกแจงองค์ประกอบสำคัญในการสร้างตัวละครไว้ชัดเจนเลยค่ะ มี 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. เป้าหมาย หรือสิ่งที่ตัวละครต้องการจริง ๆ 2. อุปสรรค หรือกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างตัวละครกับเป้าหมายนั้น และ 3. บุคลิกเฉพาะตัว พวกนิสัย ความคิด จุดแข็ง จุดอ่อนต่างๆ การทำความเข้าใจ 3 สิ่งนี้ เหมือนเรากำลังทำความรู้จักเพื่อนใหม่คนหนึ่งเลยนะคะ แต่เป็นเพื่อนที่เราแบบว่าสร้างขึ้นมาเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่คู่มือนี้เน้นย้ำเป็นพิเศษ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก คือคำแนะนำที่ว่า อย่าสร้างตัวละครที่สมบูรณ์แบบเกินไป หรือชั่วร้ายสุดขั้วจนเกินไป ตรงนี้ถ้าเราเชื่อมโยงกับสิ่งที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวนะครับ จะเห็นว่าตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์ มีทั้งข้อดีข้อเสีย มีความผิดพลาด มีความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละครับ ที่มักจะเข้าถึงใจผู้อ่านได้มากกว่า เพราะมันสะท้อนความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรา หรือคนที่เรารู้จักออกมา
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วค่ะ แปลว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้เองที่เป็นเหมือนส่วนผสมลับทำให้ตัวละครดูมีเลือดมีเนื้อ ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ที่ทำตามพล็อตไปวันๆนะคะ
ครับผม
แต่คำถามคือ แล้วแค่ไหนถึงจะเรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบที่พอดีล่ะคะ มีเส้นแบ่งไหมว่าแค่ไหนคือมีมิติน่าเอาใจช่วย หรือกลายเป็นน่ารำคาญไปเลย คู่มือได้ให้แนวทางไว้บ้างไหมคะตรงนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ แม้คู่มืออาจจะไม่ได้ขีดเส้นแบ่งชัดเจนเป็นตัวเลขนะครับ แต่หัวใจสำคัญที่สื่อออกมาคือ ข้อบกพร่องนั้นควรจะมีความหมายต่อเรื่องราวและตัวละครนั้นๆ ครับ กล่าวคือข้อบกพร่องนั้นควรจะเป็นสิ่งที่สร้างความขัดแย้งหรือ conflict ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งภายในใจตัวละครเอง เช่น ความกลัวที่ต้องเอาชนะ ความปรารถนาที่ขัดแย้งกัน หรือความขัดแย้งกับโลกรอบตัว เช่น การตัดสินใจผิดพลาดที่นำไปสู่ปัญหาใหญ่ ข้อบกพร่องเหล่านี้ไม่เพียงทำให้ตัวละครดูจริงนะครับ แต่ยังเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าด้วยทำให้ตัวละครต้องเผชิญหน้า ต้องตัดสินใจ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวมีพลังและน่าสนใจครับ ไม่ใช่แค่ข้อเสียลอยๆ ที่ใส่เข้ามา เพื่อให้ดูเท่หรือ dark เท่านั้น
ฟังดูแล้วการสร้างตัวละครนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ ต้องคิดถึงมิติภายใน ความสัมพันธ์กับพล็อตแล้วก็ผลกระทบต่อผู้อ่านด้วย พอเรามีทั้งโครงเรื่องที่ชัดเจน แล้วก็ตัวละครที่มีชีวิตชีวาพอสมควรแล้ว ด่านต่อไปที่นักเขียนมือใหม่หลายคนอาจจะรู้สึกหวั่นๆหน่อย ก็คือการลงมือเขียนจริง ๆ นี่แหละค่ะ ซึ่งในคู่มือก็มีคำแนะนำที่ฟังดูเหมือนจะขัดกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก คู่มือบอกประมาณว่า อย่ารอ อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารออารมณ์ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มเขียนไปเลย ถึงแม้จะยังไม่มั่นใจเต็มร้อยก็ตามค่ะ
อ๋อครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ
ไม่ใช่แค่บอกให้เริ่มลอยๆนะคะ แต่ยังให้เป้าหมายที่จับต้องได้ด้วย คือให้ลองเขียนวันละ 300-500 คำ ซึ่งถ้ามองเผินๆอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าทำได้สม่ำเสมอมันก็จะค่อยๆ สะสมกลายเป็นต้นฉบับได้เหมือนกันค่ะ
อืมอืมครับ เข้าใจได้
และอีกแนวคิดที่คู่มือนี้ให้ความสำคัญก็คือ การเขียนร่างแรกหรือ first draft นะคะ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความสมบูรณ์แบบมากนัก คือเน้นเขียนให้ต่อเนื่อง ให้เรื่องราวมันไหลออกมาให้ได้ก่อน ส่วนการแก้ไขขัดเกลาทำให้มันดีขึ้น ค่อยไปทำในขั้นตอน rewrite ทีหลังค่ะ
ประเด็นนี้สะท้อนความเข้าใจในอุปสรรคที่นักเขียนหน้าใหม่มักเผชิญเลยนะครับ นั่นคือความกลัวหน้ากระดาษว่างเปล่า หรือบางทีก็เรียกว่าอาการกลัวความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ perfectionism paralysis การที่คู่มือแนะนำให้เริ่มเลย แล้วก็ตั้งเป้าหมายคำต่อวันที่ดูไม่มากกลัวอย่าง 300ถึง500 คำเนี่ย เป็นการพยายามลดแรงเสียดทานเริ่มต้น หรือ initial friction ซึ่งสำคัญมากนะครับในการสร้างพฤติกรรมใหม่ๆ
อ๋อ ลดแรงเสียดทาน
วิจารณ์หรือการแก้ไขอย่างชัดเจน อันนี้เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ช่วยลดแรงกดดันได้มากเลยครับ มันเหมือนเป็นการอนุญาตให้ตัวเองเขียนไม่ดีได้ในตอนแรก ขอแค่ให้เรื่องมันเดินหน้าไปก่อน การเน้นย้ำว่าเขียนให้จบ ไม่ว่าร่างแรกจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสจากการสร้างงานชิ้นเอกในครั้งแรก ไปสู่การสร้างความสำเร็จในการทำจนเสร็จ หรือ completion นะครับ ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก
การแยกหมวกนักเขียนกับหมวกบรรณาธิการออกจากกันนี่เอง ฟังดูมีเหตุผลมากค่ะทำให้รู้สึกว่าการเริ่มต้นมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะเราไม่ต้องแบกความคาดหวังว่าจะต้องเขียนออกมาดีเลิศตั้งแต่ประโยคแรกเลย
ใช่เลยครับ
แล้วถ้ามองในภาพรวมล่ะคะ จากคำแนะนำทั้งหมดตั้งแต่พล็อตตัวละคร มาจนถึงการลงมือเขียน ดูเหมือนว่าจะมีธีมหรือแก่นกลางบางอย่างที่คู่มือนี้พยายามจะสื่อสารอยู่นะคะ
ถ้าให้ลองสังเคราะห์ดูนะครับ แก่นกลางที่ผมเห็นชัดเจนเลยคือ การให้ความสำคัญกับกระบวนการหรือ process และความสม่ำเสมอหรือ consistency มากกว่าการรอคอยแรงบันดาลใจที่แบบว่าล่องลอย หรือการตั้งเป้าที่ความสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น
อื
ไม่ว่าจะเป็นการวางโครงร่างคร่าวๆ การสร้างตัวละครที่มีข้อบกพร่อง หรือการลงมือเขียนทุกวันแม้จะเล็กน้อย ทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับ คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และการยอมรับว่างานเขียนที่ดีเนี่ยมันต้องผ่านการพัฒนาและแก้ไข ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน
เหมือนกับว่าการเดินทางพันลีเริ่มต้นที่ก้าวแรกจริง ๆ นะคะ
ครับผม
และคู่มือนี้ก็พยายามจะบอกว่าก้าวแรก ๆ เหล่านั้นไม่จำเป็นต้องสวยงาม แค่ก้าวออกไปแล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อย ๆ เท่านั้นเอง
ใช่ครับ และอาจเสริมได้อีกนิดว่า คู่มือนี้ไม่ได้เพียงให้วิธีทำหรือ how to นะครับ แต่ยังแฝงวิธีคิดหรือ mindset ที่สำคัญสำหรับการเป็นนักเขียนด้วย นั่นคือการมองว่าการเขียนเป็นงานฝีมือหรือ craft ที่ต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน แล้วก็การลงมือทำซ้ำๆมากกว่าจะเป็นเพียงศิลปะหรือ art ที่ต้องรอพรสวรรค์หรืออารมณ์ศิลปินเพียงอย่างเดียวครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราได้เจาะลึกเนื้อหาจากคู่มือเส้นทางนักเขียนนิยาย จากพล็อตสู่ตัวละครในวันนี้ เราก็ได้เห็นขั้นตอนสำคัญ 3 ประการสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นเขียนนิยายนะคะ 1 คือการวางโครงเรื่องพื้นฐานที่ชัดเจน ผ่านคำถามนำทางง่าย ๆ เพื่อกำหนดทิศทาง 2. การสร้างตัวละครที่มีชีวิตชีวา มีมิติไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ขับเคลื่อนเรื่องราวได้ และ 3. หัวใจสำคัญเลยคือการลงมือเขียนอย่างสม่ำเสมอ โดยเน้นที่การสร้างแรงผลักดันและความต่อเนื่องมากกว่าความสมบูรณ์แบบในร่างแรกค่ะ
เฮครับผม เมื่อพิจารณาถึงขั้นตอนเริ่มต้นเหล่านี้แล้วนะครับ บางทีคำถามที่น่าสนใจสำหรับนักเขียนที่อยากเริ่มต้นจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ เรื่องราวของฉันคืออะไร หรือตัวละครของฉันเป็นใครเท่านั้นนะครับ แต่เป็นคำถามที่ลึกลงไปเกี่ยวกับตัวเองว่า ฉันจะสร้างนิสัยการเขียนแบบไหน ที่จะพาตัวเองไปถึงคำว่าจบของเรื่องราวนี้ได้ การมองหาวิธีสร้างกระบวนการที่ยั่งยืนและเหมาะกับตัวเอง อาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญนอกเหนือจากไอเดียเรื่องราว ที่จะช่วยให้ความฝันในการเขียนนิยายเป็นจริงขึ้นมาได้ในที่สุดครับ